กำปั้นยัดเข้าคุมตาพ่อเท่าให้จักบาทแน่ใกล้ๆมันเหลือแล้วนี่มันเหลือแล้วซ้ำไอ้ใส่สิเนาะแอมหน้าเราก็ย่านเขาแล้ว
โคตรโหดเลยตอง
ถ้าอ้ายเฮ็ดแพ้เกมนี้สิทายห่ำลงเพจเออทายมาเลยทายมาเลยจานทายมาลดเดี๋ยวลงเพจให้มันจะดังบ่โอ้กูสกิลผิดอ่ะแนวใดถ้าลาวบอสวนดักเอานอเฮา เอฟ ซี ตามมาจากทวิตเออดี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 กดติดตามไว้กดติดตามไว้มาได้ใส่กดติดตามไว้กดไลค์นะใช้ฝึกแผ่นนี้ท็อปโลกโอ้ยเฮ้ยฮะแม่งบ่ตายเฮียโคตรโลเฮ้ยบอกเลยล่ะบ่ซีเว้ยฮัลโหลตายทางลม
แน่ดอยอยู่ทางเทิง อ่า เหงา เที่ยว พวกนี้มันของเที่ยวกันว่ามาอยู่กัน
เหี้ย หนึ่งพอเอิญดูเอิญอยู่เอ้า
เอ้ยขึ้นมาดิลูก
what the fuck
โอ้ มันไผ่ลิ้นเมดอ่ะ
ตายดีเด็กเฮีย <laughs> เข้าบับกูแล้วโอ้ยังยังยังสร้างเลยเฮ้ยมีคนเอาลูกาดมาโอ้โหเฟย่ามาเฮียฮีโร่ทีมมันเฮียนี่ทั้งลูกาดมีทั้งเฟย่าไปนึงไปนึงเสียโคตรคอยเลยมาดิไอเด็กเฮียมาดิหนึ่งเก็บแตกก็จิ๋วก็ถือว่าโอ้ยโอ้จักแม่นหยังตัวแม่นหยังโอ้เอาไปย่างนี่ยังไงเฮีย <laughs> The fuck อยู่กันย่างมาเนี่ยค่อยเห็นเงินตกซาวแต่เงินค่อยก็เสียซาวเงินมึงนั่นแหละมึงถามเกี้ยงนี่เอามาเด้อลูกเพจเด้อให้สองคนดูไฟหลายแต่วะเฮ้ยแม่งเลยตายซะนี่ เนี่ยเนี่ยเบิ่งไหมมาอีกแล้วเฮียที่นั่นตัวมาอีกแล้ว
ซีซีบ่อันนี้ ซีซีเจ้าโซดินบ่เข้ากันเนี่ย
โอ้โหบ่เข้าจังไดอืมเข้ากันแล้วหั่นแต่ยังบ่เข้าปานใด
ดิ
ฮิปเกอร์ไอสัตว์ บ่กลับบ้านมาซันเดี๋ยวมันก็ตายละ ปล่อยมันปล่อยมันเอาป้อมลง กูตีป้อมวะ
我慢しろ。なるべく優しくするから。
เฮ้ยเป็นไง เออกูแตกเออ แม่งเอ้ยห่างเลย แตกเมฆกู
Killing spree.
ไปไปเหยียบห่างมาวะสู
เสียง
ฟัง
เสียงผู้ใดไขประตูห้องลับ
เฮ้ยถอยมาดูไฟไหลเถอะวะ
เก็บออบเจกต์เก็บอย่างก่อนตัวบ่เห็น
แม่งเกอร์ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปิดเวยาด้วย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจ
ฮ่าแตกไอ้บอย
ตาลุ
มีคนเมาวะ
อันนี้ละว่าผลของความพยายาม ฟาร์ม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 
เฮ้ยมาที่โหลวัยรุ่น เกือบแม่งซันเบิ่งเบิ่งกว่าเอามาดูมาดูเอาแม่งไหม
ป้อมนี่ดีนี่นะ โอ้ยเปิดให้ดิลูก
เกือบกูแตกเทียบไปนึงเออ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  ลืมเก็บสแต็กเลย
Our turret is under attack.
เฮ้ยเบิ่งอย่างวะพวกเจ้ามอดเนี่ยเจ้าเอาโหลเบิ่งอย่างวะ
軟弱者が適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
ดันป้อมเลยนะ เอาบ่เอาวันนี้ แต่แต่ว่าปิดเกอร์ ปิดตัว
Killing spree.
กูผิดอะไรเนี่ย
กูเห็นนะเปิดเกาะสะท้อนความย่านค่อย
เฮ้ยสั่งเออสั่งเออแม่สั่งเออใช่เขา
Mega kill! Double kill!
เหี้ยเหี้ยเอารู้แม่งนี่ เอา
เบิ่งดูมัน
ป้อมเฮาบ่ได้ฮู้ว่าเป็นหยังเวล อันเขาจึงนำป้อมเฮาบ่ได้ทัน the fuck คือ เอาสู้มันได้ไหม
สู้มันที่ไปไฟ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย
เวล
เออมัน ทางค่าแล้วตอนนี้
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
เหี้ยเอาแล้ว เดี๋ยวฟักโอ้ยชุบกับบ่ชุบเนาะมีเนย บ่ตายอีกจอยเออชีวิตพวกเจ้าเออฮ่าเรียบร้อย แพ้ทีมแบบนี้กูละท้อกับสูเด้ เนาะต้องเล่นจังไดวะ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
บ่แหกเลยอลูกาศนะเปิดอันใส่อีก
ここは私の縄張りだ。
ย่านบ่มีอันที่กูก็สู้ได้ เปิดมันแล้ว
บ่ได้บ่ได้มันมีอันซ่อน โอ้ใช้คำว่าแบกนี่เปลืองสูนี่นะอ่านี่กูเลยงงกับสูนี่ ตายซะแม่งเนาะยากตาอะไร โอ้สันก็ยังบ่เกิดตอนนี้มันได้มันสิเกิดวะสัน สามมันถ่ายทิมเท่าไหร่วะ
Our turret has been destroyed.
ไอลินซันลูกเกด
暴力の美学を教えてやろう。
มึง มึงมาที่หรอมึงมาที่หรอ
เฮ้ยลูก้าทั้งลุมนะลุมกระทืบมันบ่ตายทั้งหมดสามตัวนี่ ไปแม่ฮัลโหลอันนั้นนะกีไม่ฮะ
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
โอ้ยเสียวรู้ถอยถอยเมฆเลิกแล้ว ไปนึงไปนึงพวกเจ้าเลิกฮะ แม่งเนาะ
โอ้ยป้อม
เอามันก็ได้นะรู้นะ
我慢し
โอ้เป็นอย่างเดี๋ยว
ตัดเป็น บ่มักดันป้อมนี่เนาะโอ้จังหวะ
なるべく優しくするから。
ตายตายเมฆถอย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 ไอ้เหี้ย คนละเรื่องเลย
มันก็
เดี๋ยวฟัก
คนก็ต้องโฟกัสเนี่ยนะ
มันโบมีซีซีอ่ารู้เลยฟรี กายบ้าแล้วเบิ้งนะฮะ มันก็โบเกิด ถอยไหมถอยไหม
Ally has been slain.
ถอยมาถอยมาซันกูแตกอีก คือโบโหดคือเกมนั้นเล่นวะมีแอกดันก็ได้ซันตบไผ่ก็ตายกันตอนนี้ เดี๋ยวพ่อ
แยกดันแยกดันคลิปมันยังบ่ดันแล้ว เนี่ยมันแยกดันเชื่อ
先祖の栄光
Base is under attack.
ถอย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 เฮาเคลียร์เคลียร์ไหนเคลียร์ไหนอย่าฟ้าไฟ เคลียร์ไหนอย่าฟ้าไฟ โอ้โหกูบ่มีพาสซีฟเลยแม่งนี่ไลลายิงฟรี โอ้อะไรวะ อาเมียนไปใส่เบิดวะ เอาเธอละตัวกันอย่าฟ้าเข้าอย่าฟ้าเข้า โอ้ยมันเดี๋ยวเราที่เกิดวะโปเกิดจ้าเฉื่อกูถามได้สามสี่ห้าไม่เน้นเน้นสโกงามซื่อๆว่ะ
เลย
เว้ยจะไปเอาลูกตัวเดียวจะล่วงหลังเอาไปนะ อันนึง โอ้ยเมฆจะเฝ้ามาโพดโอ้ยกำลังที่ท่าอะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าอย่างคันสู ตายบ่หัน เมฆ เล่น โอ้บ่ได้จะแตกไว้นั่นนะ
โอ้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอย่าเฝ้าหาจังหวะเข้าก่อนหลังยังไม่เห็น มีเฟย่าซ้อนอยู่
เฮียก็ลำบ้าไว้
เคลียร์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  เชี่ยแตกเลยไอ้สัตว์โอ้ อีบ่มีแล้วยื้อไว้ยื้อไว้สันมันตกได้เบิดนะมึงบ่มีไผจัดการมันแหละ บ่ได้ดอกแม่ โอ
เลเก้เดินไปเก้ติดฟอนเฟียาฟาดมาเดียวสลบเลย
้สวยเนาะ บ่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยกูแม่ก็สุดเลยเนาะฮีโร่สุดนี้เนาะฮีโร่ ฮีโร่ หาขวฮีโร่นรก กูละท้อนะสูเล่นให้มันถือตามฮีโร่มันรู้ออกมากะโอ้ยเนาะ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  กูเอามาซะฟาร์มกูก็คิดว่ากูสิเล่นบ่ได้โอ้โห อื่นแม่งหนักกว่ากู อีหยังวะ
เดิน
โอ้
เดิน